สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่ 27 นะครับข้อ 11 ถึงข้อที่ 14 พระคัมภีร์ได้กล่าวถึงเรื่องของสิ่งที่ทูลขอท่ามกลางภัยอันตราย อย่างที่ได้กล่าวแล้วว่าบทที่ 27 เนี่ยนะครับมันเป็นบทที่ดาวิดเองนั้นได้พรรณนาถึงศัตรูของท่านที่อยู่รายล้อมท่าน อย่างที่ผมได้กล่าวก่อนหน้านั้นแล้วว่าพระคัมภีร์สดุดี 150 บทเนี่ยครับมี 72 บทครับที่พูดถึงเรื่องของศัตรูนะครับ เราจะมีการจะอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับข้าแต่พระเจ้าขอให้ชีวิตของดาวิดคำอธิษฐานของท่านเป็นแบบอย่างกับข้าพระองค์ทั้งหลาย เมื่อข้าพเจ้าจะต้องเผชิญกับปัญหาที่อยู่รอบข้าง และให้หลักการนี้ได้อยู่ในชีวิตของหลายด้วย อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ผมอยากจะอ่านนะครับ ข้อ 11 ถึง 14 บอกว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงสอนมาลาคาของพระองค์แก่ข้าพระองค์ ขอทรงนำข้าพระองค์ไปบนวิถีราบด้วยเหตุศัตรูของข้าพระองค์ ขออย่าทรงมอบข้าพระองค์ไว้กับปฏิปักษ์ให้ทำตามใจชอบ เพราะพยานเท็จได้ลุกขึ้นต่อสู้ข้าพระองค์ เขาหายใจออกมาเป็นความทารุณ ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าข้าพเจ้าจะเห็นพระคุณของพระเจ้าที่แผ่นดินของคนเป็น จงรอคอยพระเจ้า จงเข้มแข็งให้จิตใจของท่านกล้าหาญเถิด จงรอคอยพระเจ้า ในพระคัมภีร์ตรงนี้เราได้พูดถึง 3 อย่างด้วยกันครับ ที่ท่านอธิษฐานขอท่ามกลางอันตราย 1 ครับ ท่านขอสอนและนำท่าน ข้อที่ 11 เราจะสังเกตได้ว่าขอสอนมันคาของพระองค์และนำข้าพระองค์ไป ดาวิดต้องการคำแนะนำจากพระเจ้า เนื่องจากศัตรูพยายามจะจับท่าน พยายามจะทำลายท่าน ท่านขอพระองค์สอน มันเป็นความปรารถนาของท่านที่อยากจะเรียนรู้ว่าในเหตุการณ์อย่างนี้ต้องทำอะไร ท่านไม่ได้รอให้พระเจ้าช่วยท่านอย่างเดียว แต่ท่านขอพระองค์สอนท่าน วันนี้เป็นสิ่งที่เราเองจะต้องเรียนแบบท่านดาวิดนะครับ ก็คือ ขอให้ข้าพระองค์รู้ว่าควรทำอย่างไรท่ามกลางวิกฤตการณ์นี้นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ ขอสอนและขอทรงนำด้วยให้พระเจ้าเป็นผู้อยู่ข้างหน้า ไม่ใช่ไปอยู่ข้างหน้าพระเจ้าไม่ล้ำหน้าพระองค์ อันที่สองครับ ขอปกป้องจากศัตรู แน่นอนครับ สิ่งเหล่านี้ข้อการปกป้องนี้เรามักจะอธิษฐานกันอยู่แล้ว ในท่ามกลางอันตรายเราขอพระเจ้าปกป้อง ข้อ 12 บอกว่าขออย่ามอบข้าพระองค์ไว้กับปฏิปักษ์ทำตามใจชอบ หมายความว่าปฏิปักษ์จะประณามท่าน จะทำร้ายท่าน แต่อย่าให้ปฏิปักษ์เป็นแบบนั้นนะความรู้สึกของท่านก็คือใจของข้าพระองค์กำลังจะฝ่อและหมดกำลังไปเพราะศัตรูแล้วล่ะแต่ข้าพระองค์เห็นความดีเลิศของพระองค์และเชื่อว่าในแผ่นดินของคนที่เป็นอยู่ข้าพเจ้าจะได้เห็นสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำนั่นคือความหมายของข้อ 12 13 นี้ การขออย่างด้วยความมั่นใจแบบนี้ว่าจะได้เห็นพระคุณของพระเจ้าในแผ่นดินคนเป็นนั้นทำให้เราเองเห็นถึงความหวังของการช่วยกู้นะครับมันเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นในพระเจ้า คนเราพูดถึงความเชื่อมั่นต้องมีตัวทดสอบครับและตอนทดสอบจุดนี้ก็คือความทุกข์ใจที่เข้ามา พระคัมภีร์ตรงนี้ทำให้เราเองนั้นควรจะเรียนรู้อย่างที่เคยกล่าวมาแล้วว่าเมื่อศัตรูเชิดหน้าให้กับเรายิ้มเยาะเรา วิธีพิชิตกับมันก็คือวางใจพระเจ้าครับและมันก็จะไม่กล้าจะเชิดหน้าต่อไปอันที่3ครับขอความเข้มแข็งและรอคอยท่านเองหนุนน้ำใจคนอื่นครับว่าจงรอคอยพระเจ้าและเข้มแข็งแน่นอนครับการพูดเช่นนั้นกำลังพูดให้คนอื่นรู้สึกรอคอยพระเจ้าและเข้มแข็งคนเราจะหนุนใจคนอื่นได้ยังไงครับถ้าตัวเองไม่ได้ทำอย่างนั้นก่อนดังนั้นเองท่านเองกำลังบอกตัวเองนะครับว่าจงรอคอยพระเจ้าจงเข้มแข็งพระเจ้าไม่เคยช้าพระองค์ไม่เคยสายพระองค์มาทันเวลาเสมอดังนั้นเองรอคอยพระเจ้าในข้อ14ใช้คำว่ารอคอยถึง2ครั้งเพราะอะไรครับท่านเตือนตัวเองแล้วก็เตือนคนที่อยู่รอบข้างว่าในการติดตามพระเจ้าสิ่งสำคัญมากคือการรอคอย อย่าใจร้อนนะครับบอกตัวเองเสมอดังนั้นเองวันนี้3ประการด้วยกันครับ สิ่งที่เราต้องทูลขอท่ามกลางอันตราย1ครับขอการทรงนำและขอการสอน2ขอทรงปกป้องจากศัตรูและอันที่3ขอให้เข้มแข็งและรอคอยพระเจ้าอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าท่ามกลางอันตรายมากมายพระองค์เจ้าข้าอย่าให้ข้าหลายลืมการอธิษฐานขอการทรงนำและการทรงสอน พร้อมจะรู้ว่าควรจะทำอะไรต่อไปข้าแต่พระเจ้าขอปกป้องเขาหลายพระองค์หลายรู้ดีว่าด้วยกำลังของหลายก็ไม่สามารถจะต่อสู้มันได้ขณะเดียวกันขออย่าข้าหลายหมดกำลังใจและรอคอยพระองค์อยู่เสมอเข้มแข็งอยู่เสมอพระองค์เจ้าข้าดังที่พระองค์ทรงประสงค์ให้ข้าหลายนั้นมีความเชื่อที่เข้มแข็ง ให้ความเชื่อของหลายสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูเจ้าอาเมนใจพรครับ